ดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ mook นะคะก็จะมาเล่นแบบวิ่งบล็อกสีนะคะ ก็ไปเล่นกันเลย กดเข้าไปเลย นี่นะคะเรานะคะก็จะมาอยู่ในแมปกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รอเวลานะคะโอเคชนะ28เราหาอะไรซื้อดีบ้าง เออไม่เอาดีกว่าอ่ะไปแข่งกันเลยค่ะ อู้สีฟ้าสีฟ้าสีฟ้า อึ๊บอุ้ย เกือบเกือบ ไป อุ้ยเรานำแล้วเรานำแล้วทุกคนไป อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยทันทัน โอ้ทุกคนแบบนี้ก็ถือว่ายากอยู่นะ เรานำแล้วเราได้ที่หนึ่งแน่เลย อ่ะหยุดก่อนหยุดก่อน เพื่อความปลอดภัย เอ้ยได้ที่สองอ๋อไม่เป็นไร ไป เย้ เย้ วู้ฮู้ ตอนนี้นะคะเรานะคะก็ได้ที่สองนะคะทุกคนดูสิถ้าเต้นถูกใจเวอร์ ไปเดี๋ยวรอรอบต่อไปนะคะ รอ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 ไปยาวๆเลยโอเค เดี๋ยวเราก็จะแข่งกันแล้วนะคะก็ไปเลย ไม่นะทุกคนตก ไม่โอเค เราไม่อยากให้ทุกคนรอนานนะคะก็เดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่มาเริ่มเกมเลยก็แล้วกันนะ โอเค ตัดภาพไปเลย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็กำลังจะเข้าร่วมเกมนะคะนี่ไง โอเคไปกันเลยคราวนี้เราห้ามพลาดนะทุกคน คือแบบห้ามพลาดเลยอยากชนะอ่ะ คราวนี้จะห่วงความปลอดภัยไว้ก่อนนะทุกคน ไอ้เพื่อนนี่มันไม่ห่วงความปลอดภัยมันก็ตายไป อ่ะเราหยุดก่อนนะคะเพื่อความปลอดภัย ออกก่อนได้เปรียบ อีอี จิมก็ไม่ได้เปรียบอะไรมากหรอกค่ะ อยากได้ที่หนึ่งบ้าง สวยด้วย นุชสวยด้วย คอเราหาย <laughs> เย้ได้ที่หนึ่งแน่เลยทุกคนไปไปไป เย้ได้ที่หนึ่ง ดูท่าเต้นที่หนึ่งดิทุกคน <laughs> ชนะ30แล้ว ถ้าเราได้50นะเราจะซื้ออันนี้เลย โอเค ซื้อสเปรย์มาไม่รู้ได้อะไรมา